กัน
ไปมา
นะครับสทนะครับ
ชมฟุตบอลนะครับรุ่นอายุ
พี่เจทีของเราครับพี่ชายสุธิรักษ์เมื่อเช้าก็เจอกันสัญญาณมาแล้วครับ
ไม่เกิน 40 ปี ระหว่าง
คู่นี้ก็มาดูนะครับผู้ชนะจะ
บ้านถุงเงินรับสร้างบ้าน เจอกับโพนคา
ได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับเป็นคู่ปริศนาในวันนี้นะครับแม่
FC
วันนี้ผู้บรรยายก็
นี่คือรอบรองชนะเลิศครับใครชนะเข้าผ่าน
ร่วมด้วยช่วยกันนะนิดหนึ่งครับเปลี่ยนพื้นที่เขา
เข้าชิงชนะเลิศ
ในการบรรยายนะครับแม่ก็ร่วมด้วยช่วยกันคนกีฬานะครับ ก็ถือว่าเป็นคนกีฬาด้วยกันนะครับแม่ วันนี้เราดูนะครับ ฝั่งขวามือของผู้บรรยายก็คืออาคเนย์ยอดกระล่ำนะครับแล้วก็
มาลุ้นกันว่าทีมไหนจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ
อบต.แข้ของเราก็มาเขียวขาวฝั่งซ้ายนะครับแม่
ชิงเงินรางวัลสูงถึง 5,000 บาทนะครับ
ก็ถือเป็นนักเตะ ยุค 90 ทั้งนั้นครับเป็นดาวเด่นนะครับข้างบนก็มีน้องแพนที่รู้จักนะครับ
พร้อมถ้วยรางวัล
ท่านอดีตนายกนะครับทีม
สีแดงมาจากโพนคาครับ
น้องชายของเราก็ยังอยู่นะครับ
ผู้รักษาประตู
ภาษาฟุตบอลว่ามาเท่าไหร่ก็เจ็บนะครับเรท50ไม่ต้องติดนะครับเรท40ก็ติดขาวนะครับ45แดงนะครับ46ถึง49แดงนะครับ ดูนะครับแค่จะไม่
สีขาว
เป็นคู่เริ่มครับสัญญาณนะครับ
เขียวนะครับ เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกก่อนนะครับ
กดจะทุ่มนะครับ สัญญาณน้องแพนซัดทันที
เลิกทักทายออกหลังไป
โอ้โห ยิงไกลก็ออกหลังมาฝั่งขวาให้สั้นๆมา ดึงฝั่งซ้ายดึงขามองเพื่อน
บอล7คนครับ
นะครับแล้วก็คืนหลังไปครับช่วงต้นๆก็ต้องดูเชิงกันแหละครับแม่ แค่ก็ใช้วิธีคุมโซนนะครับยังไม่ไล่ครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับเอาโดนพลิกไปสวยนะครับ1 2ได้ ซัดทันทีโอ้โห ถือว่าเป็นลูกได้เปรียบได้ดีนะครับ
เตะมุมครับ
ไป ทีแรกดู
แดงยังบุก
กับหมายเลข10ยก
9
เข้าในอยู่ที่หมายเลข9ตัวนี้
ยิงลูกนี้ทักทายโอ้โห
ให้เดียว โอ้โหไปเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ก็เรื่องสีหน้าท่านบอกว่า เกมเราบอกว่าไม่ประตูนะครับ ยกขึ้นมายาวๆยกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับถึงเจ้าแทนไหมเก็บได้ไหมเอา ดับเบิลมาไม่ถึงโดนตัดนะครับ
โอ้โห
อยู่ที่แค่ของเราเก็บได้นะครับตัวเซนเตอร์นะครับแม่ระวังได้ดีนะครับยัดมาตรงกลาง ยังอยู่แล้วก็โดนเตะออกไปครับเป็นลูกทุ่มของปล่อยบอล ไหลออกฝั่งขวาให้11ท่านอาจารย์สุสิงห์ยกมา เปลี่ยนแกนไหมมาที่21แม่ตัวนี้เอาบอลลั่นเท้ายังอยู่ไหม
ลั่นเกัน
ต่อขึ้นมา double pass ตรงกลาง หมายเลข10ให้สวยที่อาจารย์ยกแล้วซัดทันที
ยก โอ้โห
โอ้โห
super save เอ้ามีซ้ำครับเอ้า
โอ้โหปล่อยบอลยาวเล่นนะครับขยับมาแล้ว ให้ยาวที่เจ้าเบียนโดนตัดนะครับแม่จะใช้กันสวนนะครับให้สั้นๆมาทิ้งสวยดึงทันไหมเอายังอยู่ไหลไปตรงเกมดึงมา ชับเกอร์ครับ ดึงช้านิดหนึ่งแล้วก็ลงไปรับเลยครับแม่จากเตอร์ครับ ยกยาวๆมา แม่
อืม
ตัดได้ครับตรงนี้ก็ยังอยู่โตขึ้นมา21ยกยาวไป
อืม ไม่ตรง
ไม่ดีครับตรงนี้แม่เปิด
ต่อแค่
มองหาเพื่อนขยับไหม นะครับ ยกยาวๆขึ้นมาโอ้เข้าหมายเลข 9ยิงทันที
ซัดไกลลูกนี้โอ้โหเข้าซอง
ก็ยังยืนตำแหน่งนี้อยู่นะครับ มองหาเพื่อนขยับไหมแล้วก็ใช้บอลยาวนะครับพยายามหาตัวประกบนะครับ
เตะยาวขึ้นไป เอ้ายังไม่ออกครับโอ้โห
อัดยาวขึ้นมายังอยู่นะครับแม่ บอลจะเข้าทางที่แค่ จากจังหวะแรกมาดีบอลลั่นไป
สวนแล้วครับสวนแล้วครับเอาละ
ยกมาที่หมายเลข9นะครับตรงนี้ ยกยาวๆแม่ให้ดีข้ามผ่านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซัดลูกนี้โอ้โห
อัดทีมทองแล้วเข้าไปนะครับ รอดูว่า ใครจะมีโอกาสในการทำสกอร์แรกมานะครับตอนนี้กันอยู่นะครับ0-0นะครับ ทักษิณยกยาวๆโรยๆออกไปครับ
ออกหลังไป
ไม่ต้องระวังนะครับมาคู่เลยนะครับว่าจะ
เป็นรอบรองชนะเลิศครับ
สลับหลุดพ้นไหม ใครยังแพ้ก็ดีครับแม่แค่เป็นโอ้โหทุ่มไล่เส้นมายาวพักสวยนะครับหมายเลข10หมายเลข10ไป ที่หมายเลข9แต่ออกจาก
ได้ยิงโอ้
ยกยาว
โอ้ย
ข้ามไปอีกครั้งนะครับใช้ ยกยาวๆขึ้นมานะครับให้ตัวหน้าตัวบนครับเก็บได้ไหมป้ายขึ้นมาสวยครับแตะอกโอ้โห
พักอก
แรกก็เริ่มเลยท่าน กัปตันทีมครับท่านผอ.สุจิงผ่านไปนะครับแม่ แตะไปครั้งนะครับท่านผู้ใหญ่โดนตัดได้ตัดสวยนะครับ ให้ไม้ไหลยาวๆนะครับแม่ก็ติดที่เซ็นเตอร์นะครับ การสวยนะครับซัดไปโอ้โห ทันไหม
สวนกลับแล้วครับ
เก็บได้ที่หมายเลข9ดึงช้า แต่ก็จะออกหน้าไหนนะครับ เล่นสั้นๆนะครับทุ่มสั้นไปเอาพิงแล้ว ไหล หมายเลข9ยกยาวๆติดนะครับแม่ก็ยังอยู่ได้ดีครับสู้ดีๆครับสำหรับแค่
งานหลด เป็นลูกทุ่มของ อบต.แค่
แต่พี่ใหญ่บอกว่าบอลแตะนะครับ
ยาวขึ้นไป
ต้องอาเก็บเอาเก็บต่อนะครับมา สนุกเลยนะ สุดยอดทุกอย่างครับเอายก มาถึงไหมโดนเก็บได้นะครับแม่ ปัดไปเอาอะไรต่ออะไรมองไปที่10ได้ไหมดึงเข้ามา
โอ้โห
โอ้โห ดูเกมของผู้บ้านกันนะครับแม่จังหวะประทัดนะครับก็ยังไม่ทุกนะครับสำหรับ อาคเนนะครับ อยู่แล้วนะครับ ยาวจากลูกติดบอลลูกโทษต่อครับพื้นที่ ขึ้นมายาวๆก็โดนตัดทันทีครับแม่สวนไม่ได้ครับไปที่ริมเส้น
จิ้มโอ้โห
ยก
ยิงโอ้ย
ยกยาวมาครับแม่พัดสั้นนะครับพัดเลยโอ้แต่งสวยยก
เตะมุมต่อ เร็วครับ ไปเองครับโอ้โหเจ็บครับลูกนี้อ้าวลูกโทษครับ
โอ้โห
ลูกโทษ
สัญญานะครับ เป็นจุดโทษนะครับดูแล้วจังหวะเข้าแล้วตัดมานะครับแม่จังหวะเสียไปได้ ครับถือว่าเป็นเกมครับดูเพื่อนด้วยนะครับ ดูผู้เล่นด้วยครับ ลงไปด้วยนะครับ
เป็นลูกโทษครับ
นะครับออกด้านข้างก่อนด้วยนะครับ ดูผู้เล่นก่อนครับ ผมว่าหลงออกไปทักเราเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดเลยนะครับ
อ้าว ใบเหลืองไป
จะโดนลืมนะครับ นะครับ ขอบคุณวิถีฟุตบอลครับจุดโทษนะครับลูกนี้สัญญาณจากผู้ตัดสินผู้เล่นออกด้านข้างก่อนนะครับ ต้องออกไปก่อนนะครับ
มาลุ้นจุดโทษครับ
ว่าใครจะเป็นผู้สังหารลูกนี้ครับ ดูก่อน
กำลังหาจุดโทษอยู่
หมายเลข ใครเป็นผู้ยิงครับ ประจำทีครับหมายเลข 11นะครับนะดูจังหวะนี้นะครับ
เบอร์11ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วโอ้ เฉียบขาดมาก
ที่นำนะครับ1-0เชิญ
1-0 ครับ
บัวลอยนะครับเชิญที่ ผู้บรรยายนะครับมาหาครับ พยายามซัดทันทีครับติดไปก็ให้เพื่อนใกล้ๆครับ ครับสัญญาณมาครับเรามีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
เหลืองครับใบเหลือง ไม่ฟาว
หนักนิดเบาหน่อยนะครับด้วยความเคารพนะครับ
ไม่ฟาวครับไม่ฟาว
นิดหนึ่งครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับสัญญาณมา ยกท้ายๆขึ้นมา
ช่วยน้ำใจนักกีฬาทุกทีมนะครับ ผมในนาม ผู้จัดนะครับคุณครูณรงค์นะครับรักษาการผอ.
โอ้ ผมเองเนี่ย
อยากให้พี่น้องชาวกี้ฬานะครับเล่นเวทีนะครับ
โอ โถ
อะไรเล็กน้อยก็ดูแลกันนะครับเรื่องน้ำใจ
โอ้รถ ขึ้นรถแล้วรถ
บางมา
อ้าว
หลุดแล้วก็ฟาวครับ
อันนี้เห็นจะจะ
ขอตัวกระโปรงครับ ตรงริมเส้นซ้ายนะครับแม่นะครับแม่จังหวะนี้นะครับ
ฟรีคิกลูกนี้ครับ
มาดู
ลูก
จังหวะฟรีคิกนะครับระยะไกลนะครับแม่
หวังผล
แล้วก็ใช้การ ยก
ไปแล้วครับ
ยาวๆขึ้นมาครับแม่ มันยังอยู่นะครับแดงบังอยู่ ทิ้งไป
เอา
ลูกได้ริมเส้นฝั่งขวานะครับ
โอ้โห
ทันทีโอ้โห
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
จังหวะ
มาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ ตอนนี้โพนข่าก็ออกนำไป
สิ่งหมายเลข 10ยกยาวๆทันทีแม่
ยิง ไกลลูกนี้ออกหลัง
ต้องข้ามไปนะครับแม่ทุบยาวๆมา
หลังเงินรางวัลเปลี่ยนแปลงนะครับ
ก็ไม่เข้าใจนะครับแม่ปล่อยออกหลังไปเป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของแท้นะครับ40
เหลือ 4,000 เมื่อกี้พูดผิดไปนะครับ
บวกทุกท่านนะครับ
40 บวกครับรุ่นนี้ครับ
เมื่อวานก็ลุยกันมาเอาเกมต่อนะครับเอาสกัดได้ดึงสวยหมายเลข 10 ยกมา
ชมกันต่อครับ อบต. แค่ขาวเขียวครับ
ยาวๆตัดได้ไหม ยังอยู่นะครับแม่เล่นดีนะครับไม่เข้าใจก็ยังอยู่ครับเซนเตอร์คนผลักขึ้นมาให้สวย
จะตีเสมอได้หรือไม่ เอาละครับบุกมาแล้วยิง
ลูก
ไม่ผ่าน
เปลี่ยนได้ตลอดนะครับเปลี่ยนเข้าออกเปลี่ยนเข้าพักนะครับ เรามาดูจังหวะนี้ของแค่เสียเข้าไปไหนนะครับแม่ ช็อตนี้ดูครับลูกเตะมุมนะครับถือว่าเป็นลูกที่เด็ดนะครับของแค่มาตลอดครับ ยกยาวๆขึ้นมา ย ยาวๆขึ้นมา พักอกสวยครับดึงมาหมายเลข10นะครับ
เอ้าเจ็บอีกแล้วมัน
โอ้โหนะครับตรงนี้เอาสโตปาก็โดนเหลืองนะครับแม่
เอา ใบเหลืองไหมครับใบเหลืองครับ
ดูเพื่อนหน่อยครับจังหวะปะทะ นะครับ สั้นมาซัดมาดี
ยิงโอ้โห
โอ้โห ลูกสูตรนะครับเตะยกขึ้นมาอีกครั้งนะครับเอาสกัดมาที่77ล็อกยา
ยิง โอ้โหเข้าขาง
วออกด้านข้างครับ แม่เป็นลูก ยกยาวๆมาจะแทงพักอกสวยนะ โอ้โหไม่เป็นไรครับ เลยเกี่ยวขึ้นมายังได้แค่ลูก
ไปแล้วครับสวนกลับตรงนี้
เอาสกัดขึ้นมานะครับลูกนี้เต้ากลับเร็ว1-2ขึ้นมาถึงปล่อยโอ้โห
อ้าว
ไม่เข้าใจกันครับเอา ยกเร่งแล้วครับขึ้นมาเองนะครับเอา เล่นแบบ power play แล้วขึ้นยาวขึ้นมา เอาลบได้ไหมลูกนี้ไม่ทันครับ
ปาแขก
ตามมาที่21นะครับ ตั้งใหม่โยกเข้าขวาแล้วไปแล้วโอ้โหแข็งแรงมากลูกนี้ทัดไปรอนิดหนึ่งจังหวะไม่ได้ครับดึงออกไปสกัดออกไปครับเป็นลูก21แต่งดึงออกซ้ายแล้วตวัดทันที
อืม
เข้ามือผู้รักษาประตูยกยาวๆมาทันไหมลูกนี้ก็ติดหมายเลข4นะอยู่จังหวะเกือบไปครับ มาที่30นะครับโดนตัดนะครับแม่ย้อนกลับขึ้นมา3
ไปแล้วสวนกลับครับ
ต่อ 1จบได้ไหม้
โอ ยยิงเองเลย
ก็ยังอยู่แม่ยิงไปเหลือเชื่อครับลูก ขอให้กำลังใจครับขอบคุณนะครับพี่ใหญ่ของเราเอาเกมต่อ อีกครั้งหนึ่ง แม่มายังอยู่ไหมไปที่69เล่นสั้นโดนทิ้งไปแล้วแม่เสริมไม้ไม่มี ไอ้ดับเบิลจังหวะเดียวไปที่ท่านผอสืบโดนตัดดึงเข้าข้อก็ยังคุกคิกอยู่นะเดินซัดทันที
ยิง โอ้โห
ติด21อีกแล้วแม่วันนี้ยืนถูกจังหวะทุกที่เอาสกัดออกมา
ยังได้ครับซ้ำครับอีก อือหือ
ตั้งที่21ฝั่งซ้ายเล่นกับ69ตัดพออีกครั้งหนึ่ง11ดึงเข้าข้อสวยไป เรื่อยๆไปได้ไหมลูกนี้ทันไหมริมเส้นโอ้โห เกมต่อมาที่ อาคเนซัดทันทีโอ้โหเสาแรก
โอ้โห super save
ท่านนายกของเราก็จะพักเหนื่อยเอาเล่นต่อนะครับ พี่ขึ้นมาสวยนะครับตรงนี้ให้มาริมเส้นนะ ไม่ทัน ดูเจ้าแพรลูกนี้นะครับเอาแต่พลิกยาวแล้วขึ้นได้ไหมโอ้โหโดนสกัดออก ไปมุนนะครับแค่ลูกหนักครับ
เป็นลูกเตะมุม
จะ ยกมานะครับนะโอ้โห ฉลามนะครับแข็งแรงมากอ่ะทุ่มมาถ้าพอ ปล่อยไหลไปมงไม่โดนครับเอายังเข้าเท้าอยู่เล่น double pass สองครั้งเข้าใจกันไปกลับไปแล้วก็ยังอยู่ที่เซนเตอร์เติมขึ้นมาอีกหมายเลข9 ผา
ยิงโอ้โห
สุดๆครับแม่
super save ครับ
ท่านนายกเราสุดๆครับแม่เอาแตะไปแล้วครับแตะสวนนะครับให้ไหลสวนเติมลูกนี้ครับเดี๋ยว เอาลูกต่อครับเอาจังหวะได้เปรียบไหลมาสวนกลับมาลูกจะจบได้ไหมไปแล้ว โอ้โห แม่นะครับ จากเส้นประตูยกมา ที่ท่านพอนะครับแม่ลูกนี้ ยังอยู่นะครับในลายขึ้นมาเอาละท่านนายก ยกอีกครั้ง
โอ้
หนึ่ง เอามือผู้รักษาประตู สวนยาวมานะครับ2-2อยู่ไหมให้ดีด้วยนะครับดึงสวยมากนะครับให้ไป
โอ้โห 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 โอ้โห
พลังใช้ได้แล้ว จังหวะฟุตบอลโอ้โหจากฝั่งถึงฝั่งนะเร็วมากนะครับแม่ น้องๆมาดูก็แม่40 บวก
บุกยาวอย่างเดียวครับ
คู่นี้นะครับสุดๆเอา
ไปแล้วครับพักอก
พักออกสวยตัดได้ไหม
ไปต่อครับเบอร์ 10ครับไปยาวโอ้โห
ขึ้นมา
โอ้โห
จังหวะสองไม่ได้เปรียบนะครับเป็นลูก
อ๋อแขก ใบเหลือง
ตัดนะครับเสียฟาวล์นะครับ หนึ่งเส้นฝั่งขวานะครับ ก็
ใบเหลืองครับใบเหลือง
ได้เหลืองอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ วันนี้ ตรงจุดครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ ถือว่าท่านก็ น้องๆทำหน้าที่ได้ดีนะครับเป็นเกมจากฟุตบอลนะครับเข้าใจนะครับ จังหวะนี้นะครับยกสั้นๆไปดูอีกจังหวะไหม
ซัดโอ้โห
ซัดไปดี โอ้โห แม่พลังเยอะมากเบอร์
ลูกเตะมุม
9เรียกไปอยู่ที่ ยังได้นะครับ
สวนกลับ
ความยาวมาที่ผู้รักษาให้มาดึงสวยมีตัวเติมไหมแล้วก็รับเร็วตัวเดียวเจ้าแทนทันไหมแต่ยากไปนะครับเป็นลูกทุ่มของถือว่าสู้ได้จริงใจแต่แค่ ประชากรก็น้อยนะแต่จุใจนะครับนะคู่นี้เอา ยอดเยี่ยมครับเต็มที่นะครับจังหวะนี้ ได้ไหม รอสัญญาณนะครับ สัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ ยกยาวยาว โอ้โห ทุ่มยาวๆขึ้นมาเอา1-1แล้วอยู่ไหม 17มาได้กับเบอร์ 9เก็บได้ดีครับ17ไหลนะครับลูกนี้ ออกนอกบอลด้านเท้าไป มาดึงช้าสวยเล่นกับด้านข้างเปลี่ยนแกนมาที่หมายเลข97อยู่ไหม โอ้โหจังหวะนี้ยกนะครับแม
เหลือง่ เป็นแดงแล้วบัด
เป็นเหลืองสองนะครับ เป็นไปได้นะครับลูกนี้จังหวะฟุตบอล
ใบแดงครับ
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับอยู่วงการเดียวกันนะครับ รอสัญญาณนะครับแม่ ลูกนี้ ทีสองเหลืองนะครับแม่ลูกนี้ดูจังหวะนี้ครับท้ายแล้วนะครับ 15ลงไปใหม่ครับอ่ะ ขับสั้นไปได้มงนะครับแม่ แต่ไปครั้งหนึ่งครับโดน แค่ได้ทุ่มนะลูกนี้นะครับ สัญญาณจากผู้ตัดสินทด2 นาทีครับมา แค่ตัวน้อยก็ต้องสู้นะครับเอาส่งกำลังใจทั้งสองทีมมาสกัดไป
ทดเวลา2 นาที
แค่ได้มานะครับต้อง power play แล้วครับท่านนายกทันไหมครับยกมา ยกยาวๆ
โอ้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  โอ้โห
สกัดมาอยู่ยังอยู่ที่แค่นะครับเอาท้ายแล้ว เอายกจริง
โอ้โห
ๆลูกนี้ก็ยังไม่ทุ่มครับเกี่ยวหลังนะครับเอาทุ่มยาวนะครับ
เอาโอ้ยประตูขึ้นมาเล่น
ตามบทชนะเล่นนะครับ เรามาดูเด็กสีนะครับแม่อยู่ที่นั่งก่อนหนึ่งคนนะครับ ยกยาวยาว
อือหือ
หมกไป ตัดได้สวยนะครับเอาเก็บบอลที่หมายเลข9แล้วเอาขวาดึงไหมเข้าขวาดึงซ้าย เปลี่ยนมา โอ้โหไม่เข้าใจนะครับเอาสกัดมาที่ น้องอะไร23ให้ไปตรงกลางสั้นๆเล่นยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเก็บแล้วก็ยกยาวๆมาครับแม่ดึงเล่นเราด้วยผู้เล่นด้วยอะไรเอา3-2ซัดทันที
โอ้โห ยังมีโอกาส
เจ้าลูกนี้ดู
ยังมีโอกาสครับสาดยาวไป
จังหวะ ได้
โอ้โห เตะมุมครับ
จะได้อยู่นะครับจะเล่นครับอยู่ได้ขึ้นได้นะครับแม่เดี๋ยวได้ดูจังหวะนี้นะครับ ยกสวยๆนะครับได้
หมดเวลา
สัญญาณมาครับ สุดยอดทั้งสองทีมนะฮะเกมจบนะครับปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
สีแดงชนะ แค่ไปครับ ชนะสีขาวไป
ยินดีกับผู้ชนะและก็ให้กำลังใจผู้แพ้ครับนักกีฬาทั้งสองทีมถือว่า
ผ่านเข้ารอบ ชิงชนะเลิศ ต่อไปครับ